อืม
โอ้ยเหี่ยเบิดอะ
อ้าวคือเฮ็ดหยังซั้น
เหี่ยก็เหี่ย เหี่ย
TikToker ท่านหนึ่งตำบักหุ่งเด้อพี่น้องตำบักหุ่งใส่ขนมจีนข้อยข่อยอยู่เรือนน่ะข่อยก็กินโลดเดะ
กินยัง
ตำจั่งซั้นล่ะตำเย็นเย็นน่ะ
ว้ายกินได้ติ
กินได้ข่อยก็กินโลด
มาหอยมันก็บ่อุ่น
บ้าบ่แม่นขนมจีนซื่อๆอีแม่กินนำแม่นบ่ข้อยจะได้ตำบ่เผ็ดปานใด
จัก
เอ้าข่อยตำบ่เผ็ดปานใดดอกใส่สาม
นี่เด้อลวกอันนี้
ห้าเม็ดห้าเม็ดอีแม่น่าสิกินบ่ได้
ให้เออให้ตามใจเจ้าของหมด
ให้ตามใจเจ้าของ
แม่มันแน่นๆนี่เนี่ยแม่กินข้าวว่างบ่ายสองครึ่ง
เหรอ สามเม็ดพอไหมพอสามเม็ดสามสี่เม็ดขนมจีนเอ้ยใส่อันนั้นหน่อยเดียวพอใส่หยังนะ
อันนี้แล้วจัง
ข้าวปุ้นหน่อยเดียว
ข้าวปุ้นนี่ใส่ลวกหลายกว่านี้
เอาบ่แม่นข้อยใส่เส้นข้าวปุ้นเอาหลายอยู่แต่ว่าเส้นบักหุ่งข้อยใส่หน่อยเดียว
เอาเส้นมันหุ่งแม่แหละ
ไปกินตำตำข้าวปุ้นเด้บ่แม่นตำบักหุ่งเด้พี่น้องเวลาตำบักพริกเราก็สิใส่รสดีใส่ผงชูรสไปหลายๆจ้ะใส่หลายก็แซ่บเนาะถ้าใส่น้อยก็บ่แซ่บมะเขือเทศหาแม่เอามะเขือเทศให้ข้อยแหน่เด้มีบ่มีบ่เจ้าสับไว้แต่มื้อใดนี่ขนมไอ้บักหุ่งนี่ฮึเออหลายมื้อแล้วอะดิส้มตำตำบักหุ่งมากินตำบักหุ่งอยู่บ้านนาจานอุ๊ยทุกคนเบิ่งดิมันเส้นบักหุ่งอีแม่มันคือเละๆวะบ่เละปานใดเนาะข้างใต้มันเพิ่นน่าสิสับไว้หลายมื้อเลยเนี่ยเบิ่งทรงเพิ่นสับไว้หลายมื้อ
มะกอกได้ยัง
เพิ่นสับไว้หลายมื้อแม่นบ่เนี่ยบักหุ่งเนี่ย
มะกอกได้ยัง
ยังตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งพี่น้อง
เอาจังหน่วย
เออ
สอง
สองพอ
มะกอกเก้าหาถิ่มแล้วเด้อ
ถิ่มแล้วเขาถิ่มแล้วเป็นหยังข้อย
ว้ายมะกอกอันเอาออกจากแบบนั้นแล้วมันก็ไปแต่กินแล้วนะ
อ๋อ
มะกอกไม่เยอะแยะ
แต่เวลาข้อยอั่นอยู่พู้นน่ะข้อยก็สิแม่เอามาข้อยล้างเองเอาปลาแดกมาให้
มะกอกไม่ไม่เยอะแยะ
ชิชิมีมะกอก
เอ้า
อืมมะกอกแช่ตู้เย็นเนาะ
กองแม่ไปเก็บอันของมันอยู่บน
แช่ไว้ก่อนเถอะมะกอกนี่ใส่บ่ได้
ก็พอดีใส่ละ ปาดเอาเลยค่ะ
ขอปาด
อันนี้มาอันนี้ใส่อีกอ่ะ
ขอปาดบ่ได้
ประเทศ
อืม มะเขือเทศ ใส่หลายแต่ว่าบ่ได้กินได้มะเขือเทศนี่ ใส่ไปซื่อๆใส่ให้มันแบบ มีความ อันนี้กลมกล่อม กินผู้เดียวก็สิแซ่บคือเก่า
เราลืมเด้
<laughs> โอ้โหใส่ Meena บอกว่าพี่บิหลิวไม่กินเผ็ด ปลาแดกก็จะเป็น กินแค่ของคนนี้แหละ แซ่บ พอ จ้า
ทำมาแต่เหตุงานเหรอ
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่มาก็อย่าเพิ่น อืม อุ้ยคือเป็นตาเค็มแท้วะ
บ่เค็มนะ
อืม เผ็ดขนาด อืมเหลือเลยเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่
ลงมาอยู่อ่ะ
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นน่าสิกินข้าวอยู่นาล่ะมั้ง
เอออันเพื่อนเขาอีน้อยเขากับปิ้งหมูซื้อหมูมาตัวนึง เออเขาไม่บอกไป เขาปิ้งหมูน้องเขาอีน้อยเขาทานหมู
อุ้ย อีแม่ลวกให้ยังวะขนมจีน
ไม่ใช่เลยจ้ะ
อืมพี่น้อง มันก็เป็นตาแซ่บแท้ นี่เด้อหนูจะให้เบิ่งเด้อ
ปาดได้บอกมาก่อนค่ะ
ปาดได้แล้ว
อืม
หนูให้เบิ่ง
ปาดมาก่อนทุกอย่างอ่ะ
อุ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บแท้ อืม ได้ยังขนมจีนข่อยนะ
อ่ะก็ได้ตัวสิกำลังคือล่างนอกน้ำอยู่นะ
อืม เสร็จแล้วค่ะพอแล้ว ยกบ่ต้องบ่ต้องข่อยจะเอาเทข้างๆ ไอ้บ่สิถ่ายถาดได้ปะ
หามุมตั้งก่อน พูนเอายกไปพูน
พูน
มันได้ถาด
หอย
ฮะที่เอาถาดได้อะเอาไป
หอยไข่
นี่
หืม
เอาเนี่ยเอาถาดไป
จะกินน้ำกันก็สิตีกัน
เอานอกน้ำเย็นคนแม่เหอะ
เทใส่ถาดเลย
อันไหน
เทใส่ถาดเลย
อันไหนเทใส่ถาดเลย
ที่หยวกขนมจีนลงอยู่บ่ บ่ต้องหยวกหรอกเอาเทลงข้างๆก็ได้
ให้น้ำมันสะเด็ด
เออแล้วมันจะเสด็จ
ก็ตำหูค่ะ
เนี่ยเทไว้ข้างๆก็ได้บ่เป็นหยัง
ไม่หยังแบบนี้
ฮ้อน
โอ้ ยขึ้นหัว มันซุกน้ำนะ ปืนอันแม่เอาใส่หม้อก็ใส่ใส่มาอันคืออะไร
สิล้าง
เอาน้ำมันสะเด็ดกันนะอืม ออกไปแล้วแม่ก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เดี๋ยวแม่สิเอานั่น
อุ๊ยเกือบขวำเกือบบ่ได้กิน
แม่บ่ได้ให้อึดฟืนน่ะกล่องมีเต็มนี่ค่ะ ใส่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเท่าไหร่นะ ให้แม่ก็ใส่ใส่เอากระสอบผ้า